เอาล่ะวันนี้เอาเรื่องเพื่อนบ้านที่เปิดเพลงเสียงดังมาให้ได้ฝึกอ่านนะคะวันนี้อ่านยากนิดนึงนะคะ มาเรื่องราววันนี้จะเกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะคะ neighbor neighbor แปลว่าเพื่อนบ้านนะคะ Neighbor fed up with loud music เพื่อนบ้านเนี่ยทนไม่ไหวกับเพลงที่เสียงดังเรื่องราวมันเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้องเป็นคนอ่าน อยากฟังคุณครูอ่านก่อนหรือว่าอยากอ่านเลย
เอาครูก่อนนะ
โอเค London, England. James Meadows, 28, doesn't get along with his neighbors. Neighbor ก็คือเพื่อนบ้านนะคะ Doesn't get along get along แปลว่าความสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับเพื่อนบ้านนะคะ He likes to play loud music เพราะว่าเขาเนี่ยชอบเปิดเพลงเสียงดังค่ะ But his neighbor are fed up with it. แต่เพื่อนบ้านเนี่ยไม่ชอบค่ะ fed up ไม่ชอบทนไม่ไหวค่ะ Again and again they report the problem to the police. พวกเขาก็รายงาน หมายถึงแจ้งตำรวจนะคะ ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ Again and again they tell Meadows to turn down the volume. Turn down คือลดเสียงลง Volume ก็คือ volume นะคะ ออกเสียงว่า volume. But Meadows ignores the warning and continues to play loud music. แต่ Meadows เนี่ยเพิกเฉยค่ะ ignores เพิกเฉยนะคะเพิกเฉยคำเตือน และก็ continue ยังคงทำต่อไป ก็คือยังคงเปิดเพลงเสียงดังต่อไป Finally, the police take away his 700 stereo. Stereo ก็คือเครื่องลำโพงนั่นเองนะคะ stereo ซึ่งมีมูลค่า 700 ดอลลาร์ 700 dollar. They smash it with a hammer on a public street. เขาเนี่ยทุบค่ะ ทุบ ลำโพงของเขาเนี่ยด้วยค้อนค่ะ พวกตำรวจเนี่ยทุบลำโพงของเขาด้วยค้อนบนถนนเลยนะคะ ทุบโชว์เลยนะคะ This is a warning to anyone. This is a warning to everyone. นี่ก็คือการเหมือนแสดงออกว่าเตือนให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยทำสิ่งเนี้ยไม่ดีนะคะ Neighbor have right. เพื่อนบ้านเนี่ยก็มีสิทธิ์นะคะ They say. เขาบอกว่าเพื่อนบ้านมีสิทธิ์จะทำอย่างนั้นจ้ะ But Meadow is steaming. แต่ Meadow รู้สึกยังไงคะโดนทำอย่างนั้นเนี่ย steam นี้นะคะ steam เนี่ยปกติแปลว่าเดือดนะคะ ตอนนี้ Meadow รู้สึกโกรธมากๆนะคะ ก็หัวร้อนนะคะ เดือดจัดเลยนะคะ Meadow บอกว่า The police should go after the criminal. ตำรวจควรจะไปจับอาชญากรสิ ไม่ใช่ music lover อย่างเขานะคะ หนูเห็นด้วยกับตำรวจ หรือเห็นด้วยกับ Meadow คะ หนูเห็นด้วยกับใคร
ตำรวจ
เห็นด้วยกับตำรวจคนเปิดเพลงไหมหรือว่าหนูใส่หูฟังตลอด
ให้ผมฟังนะ
ใส่หูฟังตลอดอ่ะโอเค แสดงว่าหนูก็เห็นด้วยกับตำรวจใช่ไหมจ๊ะ โอเค คราวนี้หนูเป็นคนอ่านนะ เชิญค่ะ
London, England. James Mildow, 28, doesn't get along with his neighbor. He likes to play loud music, but his neighbors are fed up with it again and again. They report the problem to the police. They tell Mildau to turn down the volume, but Mildau ignores the warning and continue to play loud music. Finally, the police take away his $700 stereo. They smash it with a hammer on a public street. This is a warning to everyone. Neighbor have rights, they say, but Mildau is steaming. The police should go after criminal.
Should go.
Should go after criminal, not music lover, he say.
Very good. คราวนี้นะคะคุณครูมีคำถามจะให้หนูตอบนะคะ ระหว่างตอบคำถามก็ดูวันนี้ได้นะคะ วันนี้เนี่ยคำที่เราเรียนรู้ก็ได้แก่นะคะ ดูคำที่เราเรียนรู้วันนี้ก่อนนะคะคำแรกนะคะ get along with get along with เนี่ย Meadow เนี่ยเขา doesn't get along get along เฉยๆนะแปลว่ามี good relationship แต่ว่าอันเนี้ยเขา doesn't เขาไม่ได้มี good relationship กับ neighbor เลยนะคะ Again and again ครั้งแล้วครั้งเล่า Turn something down ก็คือ many times หลายครั้งแล้วครั้งเล่า Turn something down ก็คือเบาเสียงลงนะคะ ต่อมา take away take away คือเอาไปเลยนะคะเอาไปเลย เอาออกไปเลย Steaming steaming ก็คือ very very angry รู้สึกโกรธ หัวร้อนนะคะรู้สึกเดือดดาลต่อมา go after เนี่ยแปลว่าตามจับนะคะ try to get or catch someone ตำรวจควรจะไปตามจับ criminal ตามจับคดีอาชญากรรมอะไรต่างๆ ไม่ใช่มาตามจับคนเปิดเพลงแบบเขานะคะเขาเป็น music lover นะคะเขาผิดตรงไหนใช่ไหมเขาคิดกันงั้น อ้าว คราวนี้นะคะ ทบทวนนิดนึง หนูได้ศัพท์คำว่าอะไรบ้างวันนี้
เออ
ดูข้อ4กันนะคะ
Get along.
Look at activity number 4, complete the idiom. A, be angry. Be angry ก็คือ be
Steaming.
Steaming. And next, try to get or catch แปลว่าจับ
Go after.
Go after. Next, have a good relationship with.
Get along with.
Get along with. Many times.
Again and again.
And the last one is be tired of.
Be fed up.
Be fed up with จุดๆๆนะคะ The neighbor be fed up with Meadow ใช่ไหม เหนื่อยหน่ายเหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับผู้ชายคนนี้จังเลย Okay, this is a question for you. Let's answer about the story. How do Meadow's neighbor feel about his music? เขาชอบหรือไม่ชอบคะ
ชอบแบบ
ชอบเหรอ Neighbor เนี่ยชอบไหมชอบเพลงที่เขาเปิดดังๆไหม
ไม่ครับ
ไม่นะคะ They are fed up with it. เหนื่อยหน่ายเหนื่อยใจกับดนตรีที่เขาเปิดเสียงดังๆนี้นะคะ Don't like they don't like it. And next, what do they do about it?
Report the police.
Very good. They report the police. And next, what do the authority tell Meadow? Authority ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เขาบอกอะไรตอนแรก
Turn down the volume.
บอกว่าให้เบาเสียงหน่อย Turn down the volume. And next, does he listen to them? เขาเชื่อฟังไหม บอกอย่างนั้นอ่ะ
ไม่
No, he doesn't. No, he doesn't. โอเค ถาม does ตอบ does นะคะ And next, what do the police finally do with the stereo?
Smash it.
Smash it. ใช่ They take away and smash it with a hammer. ด้วยค้อนนะคะ
Start recording emergency video.
อ่า And next, how does the Meadows feel about it?
Meadows is steaming.
Good. And next, do you think the police did the right thing?
Yes.
สิ่งที่ตำรวจทำถูกหรือไม่ถูก
ถูกครับ
ถูก โอเค โอเค Yes, I do. I think so. ฉันเห็นด้วย
Recording completed.
Okay, let's talk about you. น้อง Phoenix, do you get along with your neighbor?
Yes.
Yes. Okay. Do they do anything that you are fed up with?
No.
มีไหมมีอันไหนที่หนูไม่ชอบ
ไม่มีครับ
ไม่มี โอเค ต่อมา Do you like loud music?
Yes. Yes.
Yes, really?
ใช่ครับ
And do people ask you to turn it down?
No.
No, because you use the
Headphone.
head, right? Okay, that's a good way.
เบลอย่าเสียงดังนี่อย่าเสียงดัง Okay. Are you steaming about something now?
No.
No? Steaming? No, nothing. Okay. The next question. Please complete the sentences. Like, I'm fed up with my neighbor because, or I'm fed up with my friend because they always borrow my pencil. Like that. What about you? What do you think? Hello.
<clears throat> I fed up with
I'm fed up with my friend,
I fed up with my friend because
my mom, my dad,
my friend because
my friend. Okay. Because okay, no listen. Okay. Eat pizza again and again. What about you?
I like to play a game again and again.
Hello.
I like to play again, again and again.
Okay. Ah, what game are you playing?
CS:GO.
Okay. Are you a streaming?
No.
No? Okay. And the last question. I get along well with my friend. I get along well with my Someone in your family. My dad get along. Your dad?
I get along well with my dad
Your dad?
because he is friendly.
Because he's friendly. Okay, that's good. Okay. And the last activity, you have to tell the story again in your own words, like this. Can you remember?
The middle doesn't get along with his neighbor. His neighbor
Yes, very good. Fed up.
His neighbor fed up with his loud music. They brought the problem to the police.
Yes. They report the problem to the police.
They brought problem to the police. Police
Again and again.
Again and again.
Yes, again and again.
Police tell Middle to turn down the volume, but Middle ignore the
Good. Turn down the volume.
But Middle
The warning.
Of the warning with finally the police smashed his the police
Take away and smash his stereo.
Take away and smash his radio with a hammer in public street.
Good. And what does he feel? He feel he is steaming.
He is steaming. The police should go after criminal, not music lover, he said.
The middle.
The video steaming. The police should go after criminal, not music lover, he said.
Oh, very good. Okay, you have done very well, น้อง Phoenix. Okay, and okay, it's time up. Okay, you can take a rest and have a good day.
Yeah.
And any question?
อะไรนะฮะ
No?
โอ
Okay, see you tomorrow. See you again tomorrow
โอเคครับ
at the same time. Goodbye.